ขอเล่าแบบนี้นะทุกคน เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับวัดดัง ไม่เกี่ยวกับศาลใหญ่ แต่เป็นบ้านคนธรรมดานี่แหละ บ้านหนึ่งในต่างจังหวัดที่มีห้องพระอยู่หลังบ้าน แยกออกมาจากตัวเรือน คือไม่ใช่ห้องพระที่ไว้ไหว้พระจริงๆ แต่เป็นห้องที่ตั้งเอาไว้ตามคำแนะนำของคนทรง สมัยก่อนเจ้าของบ้านน่ะมีปัญหาชีวิตหนักมาก เรียกว่าชีวิตพังเลยแหละ เจออุบัติเหตุซ้ำๆ เลยมีคนแนะนำให้เขาอ่ะตั้งของไว้ เพื่อที่จะได้กันของไม่ดีอ่ะออกจากบ้านไป ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติ ห้องนั้นมีพระ มีของไหว้ มีผ้าขาวคลุม แต่แปลกอย่างเดียวคือไม่มีใครสวด เพราะคนในบ้านบอกว่าถ้าเข้าไปนานๆน่ะมันจะรู้สึกอึดอัด กลางคืนก็จะได้ยินเสียงเหมือนมีใครขยับของ ทั้งที่ห้องล็อกอยู่ตลอด วันหนึ่งเจ้าของบ้านคิดว่าไม่มีอะไรแล้ว เลยเอาของข้างในห้องออกบางส่วน เอาไปทิ้งบ้าง เอาไปแจกบ้าง เพราะคิดว่ามันเกะกะ หลังจากนั้นคนในบ้านก็เริ่มฝันเหมือนกันหมด ฝันว่ามีใครบางคนน่ะมายืนอยู่ปลายเตียง ไม่พูด ไม่ขยับ แค่ยืนดู จนคืนหนึ่ง ลูกชายในบ้านน่ะก็ลุกขึ้นมากลางดึก เดินไปที่ห้องพระ ทั้งที่ไม่เคยกล้าเข้าใกล้มาก่อน เช้ามาทุกคนก็เห็นเขานั่งอยู่ในห้องนั้น หลังค่อม ตัวงอ เหมือนแบกอะไรหนักๆ แล้วเขาพูดแค่ว่า เขาบอกว่ายังอยู่ไม่ครบ เขาบอกว่ายังอยู่ไม่ครบ หลังจากวันนั้นห้องพระยังอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าเปิดอีก ของไหว้กลับมาครบเอง โดยไม่มีใครเอามาวาง แล้วคนในบ้านก็พูดตรงกันว่าห้องนั้นนะไม่ใช่ที่ให้ไหว้ ไม่ใช่ที่ให้ขอ แต่เป็นที่ที่เอาไว้เก็บบางอย่างที่ไม่ควรออกมา และถ้าวันไหนของในห้องหายไปอีกอ่ะ มันจะเลือกคนในบ้านนะไปอยู่แทน อย่าลืมกดติดตาม ลี้ลับต้องห้ามฉบับเอเชีย มุมหลอนที่ไม่มีใครเคยเล่า